ดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอย 14 มกราคม 2569 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการ จอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่านและการวิเคราะห์แนวทางนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวัน บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะ ทุกท่านขา ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 13 กันก่อนนะคะ ว่าเข้าไหมหลุดหรือไม่นะคะ ทุกท่านขาก็ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะแนวทางเนาะค่ะ นอยเฉพาะกิจนะคะใจให้ 7 และ 6 มา 3 9 2 0 9 นะคะ หลุดเนาะทุกคนคู่ด้านบน 7 กับ 6 หลุดนะคะ คู่ด้านบนมา 9 2 2 9 นอยกาชาติให้ 5 และ 4 นะคะ ทุกคนเด้งเนาะพี่น้องใครรูดรอดนะคะ มา 8 5 4 2 4 นะคะ ทุกคนค่ะเด้งบนล่างเลย 3 เด้งนะคะ นอยพิเศษนะคะให้ 8 และ 7 เด้งอีกนะคะ ทุกคนมา 3 7 7 6 0 มาคู่จอเจาะ 7 7 นะคะ ทุกท่านค่ะ นอยปกตินะคะให้ 0 และ 9 มา 0 2 7 3 4 0 มาหลักร้อยหลุดนะคะ ทุกท่านมัดรวมมา 3 เลขเด่นประจำวันมา 3 นะคะ นอย VIP ให้ 5 และ 4 มา 4 1 3 6 5 เด่นมา 5 นะคะ ทุกท่านใจวงผิดเนาะทุกคนมัดรวมมา 5 นะคะ มัดรวมมาทั้ง 5 และ 3 ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็ 3 นะคะ ทุกท่านค่ะก็ เข้าป้าปลายพี่น้องค่ะมีเข่าก็มีหลุดเนาะค่ะพี่น้องไปต่อลุ้นต่อนะคะวันที่ 14 นะคะ ขอให้ FC เฮงๆ ปังๆ และโชคดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับ 14 ใจผลการออกรางวัล 13 มา 4 ตัวบนน้อยปกติ 8027 น้อยพิเศษ 7377 น้อย VP 9413 นะคะ8บวก2บวก7บวก7บวก3บวก7บวก7บวก9บวก4บวก1บวก3นะคะ บวก5บวก8ทุกคนจะพูดผิด8บวก2บวก7บวก7บวก3บวก7บวก7บวก9บวก4บวก1บวก3ได้58ทุกคนขอโทษขออภัย58ลบ1นะคะเหลือ57ลบ1บวก1ได้59นี่คือผลรวมผลลบผลบวกนะคะ ที่ใจจะมาหาความน่าจะเป็น2ตัวบนล่างใครอยากได้3ตัว571ถึง579 581ถึง589 591ถึง599นั่นก็คือใครอยากได้หลักร้อยวันนี้เอาเลข5มาเป็นหลักร้อยนะคะ ทุกท่านค่ะ ส่วนนะคะเมื่อวานนี้3ตัวเข้าไหมนะคะ มานอยกาชาดนะคะ มาโต๊ด8548584นะคะทุกท่านค่ะมาน้อยเดี่ยวนะคะ มาเฉพาะหน่อย กาชาดนะคะทุกท่าน เอา ที่นี้นะคะมาดูกันทุกคน789ตัวท้ายจะมาจับ1ถึง9นะคะ71 72 73 74 75 76 77 78 79 81ถึง89 81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99นะคะ71ถึง79เจมัก72 73 74 76นะคะทุกท่าน79ชอบคู่ไหนให้ท่านอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะ81ถึง89 81 82 84นะคะ86 87นะคะทุกท่านค่ะ91ถึง99 93 94 96 97นะคะทุกท่าน98นะคะมาคู่ใดอย่าลืมไปแล้วกลับนำนะคะทุกท่านอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทีนี้มาดูตัว เด่นนะคะทุกท่านค่อยดูตัวเจาะนะทุกท่านค่ะเดี๋ยวจะเขียนอันนี้ไว้ก่อนเนาะทุกคนไว้ลงเลขเด่นประจำวันนะคะ เด่นนะคะทุกคนเด่นเฉพาะกิจวันนี้อยู่ที่3กับ2นะคะ กาชาด6และ5พิเศษ6และ5ปกติ8และ7นะคะ VIP 7และ6วันนี้นอยมีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะทุกคนนอยกาชาดหรือนอยพิเศษทั้งวันเลยทุกคนแต่วันนี้วันพุธนะคะ วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่าน วันพุธไม่มีเลขเบิ้ลประจำวันเนาะเบิ้ลในตัว6655เบิ้ลด้านบน778899นะคะทุกท่านค่ะมาดูตัวเจาะเฉพาะกิจ3และ2 72 82 92 73 83 93นะคะกาชาดกับพิเศษเหมือนกัน6กับ5 75 85 95 76 86 96นะคะปกติ8และ7 77 87 97 78 88 98นะคะทุกท่านค่ะ VIP นะคะ7กับ6นะคะ76 86 96 77 87 97นะคะทุกท่านนี่คือคู่ตัวเจาะแต่ละหน่อยแต่ละแยกนะคะทุกท่านค่ะที่นี้เลขเด่นประจำวันวันนี้อยู่ที่เลข4กับ9เนาะทุกคนวันพุธ เจขออนุญาตเขียนวันที่สักครู่นะค่ะทุกท่านค่ะ14 มกราทั้งวันเนาะทุกคนวันนี้นะคะ69เนาะทุกคนบางวันก็เขียน68อยู่เลยนะคะขออภัยนะคะทุกคนถ้าวันไหนเขียนผิดนะคะทีนี้ มัดรวมนะคะทุกท่าน มัดรวมวันนี้อยู่ที่ 6 กับ 3 นะคะ ทุกคนค่ะมัดรวมได้มาอยู่ที่ 6 กับ 3 ถ้า 6 กับ 3 ไม่เดินให้ทุกคนเดิน 1 และ 4 นะคะ ถ้าชอบนะทุกท่าน เมื่อวานนี้ก็ 4 เดินอยู่นะ 1 กับ 4 เดินอยู่ ถ้าไม่ชอบ 2 ตัวท้ายนะ ทุกท่านค่ะกะแล้วแต่มือเนาะทุกคนแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกท่าน ที่นี้นะคะ มาดูค่ะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ชอบคู่ด้านบนให้ FC จับเด่นแยกใส่มัดรวมนะคะ ตัวอย่างเช่นนอยเฉพาะกิจ 3 และ 2 มัดรวม 6 และ 3 3 2 2 3 3 6 6 3 3 3 2 3 3 2 2 6 6 2 นะคะ ทุกท่านอย่างนี้เป็นต้นจับไขว้นะคะ ทุกคนแต่ก่อนที่จะจับไขว้ให้ทุกคนดูก่อนนอยกิจกับนอยกาเขาไหลมาในแนวทางแบบไหน ไหลมาแนวทางคู่จะเจาะคู่ตัวจับไขว้กับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันนะคะเราค่อยไขว้ตามเจาะตามนะคะ ทุกท่านค่ะทีนี้ ทุกคนนอยกิจกับนอยกาคือนอยวัดดวงนะคะ เรามาสังเกตกันเนาะทุกคนมาวิเคราะห์แนวทางกันนอยกิจกับนอยกาคือนอยวัดดวงนะคะ ทุกท่านค่ะ2นอยแรก3นอยแรกคือนอยวัดดวงค่ะทุกท่าน เด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนสามารถไหลต่อได้เรื่อยๆ ถึงนอย VIP นะคะ แต่ถ้า2น้อยแรกหรือ3น้อยแรกหลุดให้ทุกคนมาวิเคราะห์มัดรวมเดินไหม4กับ9เดินไหมเลขเด่นประจำวันเดินไหมตัวไหนเดินตามตัวนั้นเลขที่เดินหมายความว่าเลขที่มาแล้ว2ครั้งมีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อนะคะ เมื่อวานนี้ เลขเดินวิเคราะห์ยากมากทุกคนเพราะว่าตัวเด่นแยก เข้านะคะ ตัวไหนเดินตามตัวนั้นทุกคนถ้าหลุดนะคะ ถ้า3น้อยแรกหลุด แต่ถ้าหลุดหมดเลยล่ะนะคะ ทั้งเด่นแยกทั้งมัดรวมทั้งเลขเด่นประจำวันเลยจะทำยังไงนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ในนี้ทุกคนมี86มี8776เดินหรือไม่แล้วค่อยเดินต่อนะคะ ตัวไหนเดินก็เดินต่อ ถ้าสมมติว่ามีตัวเลขในนี้เดินแล้วค่อยเดินตามปกติและ VIP นะคะ แต่ว่าถ้าหลุดหมดนะคะ ไม่เดินนะคะ ทั้ง 8776 ก็ไม่มานะคะ ให้ทุกคนวิเคราะห์ตัวเลขในนี้ทุกคนใน3น้อยแรกเนี่ยน้อยกิจน้อยการน้อยพิเศษเนี่ยทุกคนตัวเลขตัวไหนเดินนะคะ เราค่อยเดินต่อ ความเป็นไปได้ที่จะเดินคือ เลขเดินคือเลขที่มาแล้ว2ครั้งมีความเป็นไปได้ที่จะเดินต่อเราถึงจะรอดนะคะ ทุกท่านค่ะเฮาค่อยสีรอดพี่น้อง อันนี้คือการวิเคราะห์แนวทางนะคะ ทุกคน ก็ไม่ใช่เป๊ะเสมอไป แต่ว่าใจก็เอาหลักการที่ใจเคยทำมา 4-5 ปีนะคะ ทุกคนมาวิเคราะห์ให้ทุกคนดูนะคะ เพราะว่าใจก็เล่นไม่เป็นเนาะทุกคนเนาะเอาประสบการณ์ในการวิเคราะห์แนวทางมาให้ดูมาพูดให้ฟังนะคะ ทุกคนพูดง่ายๆเนาะค่ะสำหรับแนวทางฮานอยนะคะ วันที่ 14 มกราคม 2569 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคๆมันๆสุขหูสุขคนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ